สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาทำขนมให้ดูนะคะ ขนมบัวลอยแก้วกล้วยน้ำว้านะคะบัวลอยแก้วกล้วยน้ำว้าเราจะมีกล้วยน้ำว้านะคะถ้าสุกงอมยิ่งดีนะคะสุกงอมงอมเอาแบบงอมงอมเลยแต่ทีนี้แบบว่าไม่มีงอมจ้ะมีก็สุกพอดีนะคะเราก็จะมาบี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้ง แป้งของเราก็จะมีแป้ง แป้งข้าวเหนียวแป้งมันนะคะสองอย่างนะคะ มีน้ำตาลมีกะทินะคะ แล้วก็จะมาบี้กล้วยซะก่อนนะคะ บัวลอยกล้วยน้ำว้า บัวลอยกล้วยน้ำว้าต้องแบบว่ากล้วยสุกงอมมากๆถึงจะดีนะคะอันนี้สุกแบบ ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะอันนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรก็ทำได้ เพราะว่าอยากกินนะคะ ประมาณนี้คิดว่าพอละไม่พอ ทำให้หมดไปเลย มีอยู่แค่ไม่กี่ลูก ทำหมดไปเลยนะคะ จากนั้นก็บี้กล้วยให้ละเอียดนะคะมาบี้นะคะอันนี้สุกไม่ต้องสุกงอมถึงจะได้นะคะแต่ว่าอยากกินมากเลย จากนั้นแล้วก็บี้นะคะใช้มือบี้นะคะบี้ให้ละเอียดเลยนะคะ หรือจะใช้โถปั่นก็ได้ใส่ที่ปั่นก็ได้นะคะ ทำให้ละเอียดอันนี้เดี๋ยวต้องไปใส่โถปั่นแล้วจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวบี้ซะก่อนเดี๋ยวจะไปใส่โถปั่น จะได้ปั่นง่ายๆ ใส่โถปั่นก็ได้นะคะเพราะบี้ไม่ละเอียด ต้องแบบเอาแบบให้ละเอียดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่โถปั่นจ้ะ ทำให้ชิ้นเล็กๆก่อน เรามาใส่โถปั่นดีกว่านะคะ ถ้าสุกงอมเต็มที่เอาแบบงอมจัดๆเลยแบบนั้นอะ อย่างนั้นทำอร่อยแบบนั้นอร่อยนะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่โถปั่นนะคะ ใส่โถปั่นไปเลย อันนี้ก็จะปั่น2รอบนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเวลาไปปั่นก่อนนะคะ มาจ้าเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะก็จะเละแบบนี้นะคะเราก็จะมาใส่แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย แป้งมัน1ถ้วยอย่างละเท่าๆกันนะคะ แป้งมัน1ถ้วยเดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าเรานวดได้หรือเปล่า ถ้านวดยังไม่ได้ก็เราก็ต้องใส่แป้งเพิ่มนะคะ ใส่ลงไป ขอแป้งมันสักครึ่งถ้วยก่อนนะคะ แป้งมันครึ่งถ้วยก่อนนะคะครึ่งถ้วยใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดก่อนนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งก่อนว่าได้ที่หรือเปล่า เราใส่แป้งมันครึ่งถ้วยก่อนนะคะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรามานวดแป้งกันก่อนนะคะ นวดแป้งกันก่อนนะคะ นวดแบบนี้เลยค่ะใช้ นวดแบบนี้เลย นวดให้มันเข้ากันนะคะ แป้งพอดีแล้วนะคะแป้งไม่ต้องเพิ่มแล้ว แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย แป้งมันครึ่งถ้วยก่อนนะคะถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมนะคะ คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วเดี๋ยวดูก่อน ใส่แป้งมันเข้าไปอีกนิดนึงเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราใส่แค่ครึ่งถ้วยพอ เราเพิ่มแป้งมันไปนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็มานวด <coughs> นวดให้มันเข้ากันก่อนนะคะ นวดแบบนี้เลยจ้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ นวดให้เนียนเลย เรานวดเสร็จทีนี้เราก็จะมาตัดเราก็ต้องเตรียมถาดไว้นะคะสำหรับทาแป้งมันเข้าไปหน่อยนะคะ ทาแป้งมันไปหน่อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตัดแป้ง เป็นชิ้นๆนะคะโรยแป้งนวลเข้าไปก่อนนะคะ โรยแป้งนวลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดเอารีดทีละน้อยละน้อยก่อน เดี๋ยวเราจะมาตัด รีดเป็นแบบนี้นะคะ รีดตามยาวแบบนี้นะคะ ตามยาวแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ รีดตามยาวแบบนี้นะคะแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆ ทีนี้เราก็มาตัดนะคะ ตัดพอดีพอดีคำ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ในถาดที่เราโรยแป้งไว้นะคะ ใส่ที่ถาดที่เราโรยแป้งไว้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราต้องโรยแป้งไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกัน ใส่เข้าไปนะคะแบบนี้นะคะโรยแป้งไปหน่อยนะคะ โรยแป้งไปหน่อยนะคะมันจะได้ไม่ติดนะคะ โรยแป้งแบบนี้แบบนี้ แป้งมันนะคะ โอเคนะคะ โอเคก็จะทำต่อเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใช้แป้งมันโรยไปสักหน่อยนึงมันจะได้ไม่ติดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกัน แป้งมันไม่พอก็โรยเข้าไปอีกนะคะแป้งมันไม่พอนะคะ แป้งมันไม่พอก็ใส่แป้งเข้าไปอีก เพราะว่าเราทำเยอะอยู่ โรยแบบนี้นะคะ โอเคขอเวลาทำต่อนะคะ โอเคจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลุกแป้งมันไปสักหน่อยนะคะมันจะได้ไม่ติดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปลวก เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำธรรมดาไว้นะคะ โอเคคลุกเคล้าเดี๋ยวเราไปลวกกันเลยจ้า จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะเดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปลวกนะคะลวกเสร็จแล้วก็แช่น้ำเย็นแช่น้ำธรรมดาไว้นะคะ มาค่ะน้ำเดือดแล้วเราจะใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งลงไปลวกนะคะ น้ำเดือดแล้ว ใส่แป้งลงไปลวกได้เลยจ้า เดี๋ยวแป้งก็ลอยขึ้นมานะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่ากระเด็นจ้ากระเด็นกระเด็นนะคะ น้ำร้อนร้อนมากเลย โอ้ยร้อน จากนั้นก็รอให้ลอยขึ้นมาก่อนนะคะ พอสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอลอยขึ้นมาทุกเม็ดแล้วทีนี้เราก็ เอากระชอนนะคะ ตักเอาไปแช่น้ำธรรมดานี่แหละจ้า จากนั้นเราก็ช้อนนะคะ ช้อน แช่น้ำธรรมดานี่แหละ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ลอยขึ้นมาทุกเม็ดแล้ว แช่น้ำไว้นะคะ โอเค จากนั้นก็เปิดไฟนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจ้า มาจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปกับน้ำตาล กะทิ1กระป๋องนะคะกะทิ ใส่กะทิลงไปจ้า ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลหวานกำลังดีเนี่ยใส่สักสองทัพพีเนี่ยนะคะ2ทัพพีก็จะได้ความหวานแบบพอดีนะคะ2ทัพพีเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวชิมดูได้จ้ะชิมดูได้นะคะ ชิมดูได้ว่าหวานพอหรือเปล่า ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยเข้าไปด้วยนะคะ เราขอชิมดูก่อนนะคะ หวานไม่พอ ขอเติมหวานอีกนิดนึง หวานอีกนิดเดียวพอประมาณนี้นะคะ ก็2ทัพพีนั่นแหละ เดี๋ยวรอให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงใส่แป้งลงไปนะคะ มาจะเดือดแล้วเราจะใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่ลงไป เสียดายไม่มีใบเตยจ้ะ ไม่มีใบเตยนะคะ ถ้าใส่ใบเตยลงไปยิ่งหอม จากนั้นก็ใส่เกลือเข้าไปครึ่งช้อนชาพอ เกลือครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชานะคะ เกลือนะคะ พอดี เดี๋ยวรอให้เดือดสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ มาจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตักให้ท่านผู้ชมดูนะคะ บัวลอยกล้วยน้ำว้าจ้า วันนี้นำเสนอนะคะ นี่จ้า บัวลอยกล้วยน้ำว้า ทำง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ